เดี๋ยวลองถามเขาก่อนว่าขอเข้าไปดูได้ไหม ได้นะน่าจะได้แหลกบ้านจะให้
อ่ะเข้าไปเลยเข้าไปเลย อ่ะ ไม่จอดถามเขาสักหน่อย เข้าไปเลยค่ะตรงนู้นค่ะฉันว่าตรงนั้นแน่เลยอ่ะ
จระเข้ ค่ะจระเข้ เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ตอนนี้เราถึงสนามแข่งขัน
นี่ไงนักกีฬาเห็นไหมเล่า
แล้วนะคะ โอ้ยนักกีฬามาเต็มเลยทุกคน
แค่ชุดกีฬาเขาเนาะทำไมต้องพกอันนั้นมาด้วยนะ นะพกไม้กระบองมาด้วย
พกข้าวหลามเหรอ
เออข้าวหลามอ่ะแสดงว่ากลัวจะหิว
ตรงนู้นปะ
น่าจะใช่
ไม่เป็นไรจอดเลยเดี๋ยวเดินดูเอา
อาเย่มีห้องน้ำด้วย เดี๋ยวเราก็เดินลงเดินอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูสนามกันเนี่ยค่ะ
กำลังจัด
ตอนนี้กำลังจัดสถานที่กันเลยอ่ะน่าจะเป็นตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ไงตอนเย็นเด็กก็มาซ้อมไง
เอิมแบเซเว่นได้มีเซเว่นข้างล่าง
มีเซเว่นใช่ไหม
มีค่ะมีค่ะอยู่ตรงนู้นร้านกาแฟก็มี
โอ้ว้าว มีเซเว่นด้วยลูก
เออ
จอดไหนไหนนู่นนะ
ได้ไหม
แต่เขามากันแล้วเนี่ยเขาเขามาลองกันเลยเนี่ย ไปเด็กไม่รู้จักเหนื่อยหรอกไปเล่นก็ไปเล่นเถอะลูกเดี๋ยวเราไป
อันนี้เป็นสนามวิบากนะคะของเด็กๆนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาบุกข้างในแล้วนะคะทุกคนแล้วก็
มีให้ยืม
ก็มีน้องๆนะซ้อมกันใหญ่เลยอ่ะ
อุปกรณ์ครบ
อุปกรณ์แน่น เมื่อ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 กี้ผ่านผ่านเออเขาเรียกอะไรโรงเก็บจักรยานเนาะ
ใช่
เออเขาจะมีจักรยานให้บริการด้วยนะคะในจุดจุดนี้นะ นี่เห็นไหมดูสิแต่ละคนดูแบบ ไม่ธรรมดานะคะ
เขาไปฝึกกางเกงขายาวด้วยนะ
เออซ้อมมันใหญ่เลยอะดูสิซ้อมใหญ่เลยอะ
ดูสิ โอ้ยมีที่ส่งจักรยานด้วยอ่ะเจ๋งอ่ะ
เราต้องเจอกันหน่อยแล้วล่ะ
นู่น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 
อุ้ยดูสิทุกคน
เอาเอารถจริงมาลองด้วยเนี่ย
โอ้ยเอาใหญ่แล้ววะเอาใหญ่แล้วว่าขาถ่ายใหญ่แล้วว่า เราจะต้องไปยังไงอะไปทางนี้หรอ
ไม่น่าได้นะพี่เพราะมันเป็นสนามเด็กเลย
ไม่อยากเข้าไปข้างในอยากใกล้ชิดกว่านี้ได้ไหม
นี่เราต้องไปทางนี้ป่ะ
ก็ได้แล้วเขาได้ไปสิมาเร็ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่า สนามจะเป็นแบบนี้นี่เป็นพื้นยางนะ พื้นยางนะคะ แล้วก็มันจะมีความแบบว่าวิบากดูสิเห็นไหมสามสี่ห้า เนาะน้องๆก็ enjoy เต็มตัวกันใหญ่แล้วดูสิ อ๋อมีข้างในด้วยค่ะพี่ส้ม นี่มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ เออ ไม่เบานะทีมเนี้ย ดูสิไปใหญ่เลย ค่ะ โอ้ยไปใหญ่แล้วว่าไปใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราทดสอบกับน้องๆกันดีกว่า เดี๋ยวนักกีฬาของเรานะคะ ก็จะมาเล่นด้วยนะคะทุกคน โอ้ยดูสิดูสิมาแล้ว มาแล้ว ไปเลยลูก เออ เก๋จังอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสนามหนึ่งนะคะ ที่จะใช้ในการแข่งขันในวัน ที่เจ็ดที่แปดนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นลานกว้างๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเอากลวยมาตั้งแล้วก็ นี่ สนามนะ ถ้าเกิดดูดีๆมันจะมีความเป็นลูกระนาบนะทุกคน เออกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยอะตัวเองดูสิ ยิ่งๆนะคะ อันนี้คือทีมงานของเรานะคะกำลังเต็มตัวนะคะ ร้อนไม่กลัวแต่กลัวสู้ไม่ได้นะคะ ดูสิ เต็มตัวใหญ่แล้วอ่ะ อันนี้จะมีลูกระนาบนิดนึงนะลูก หนูลองเนาะ นี่ นักกีฬาตัวเต็งนะคะของเรานะคะ เออ ชุดหล่อเป็นพิเศษนิดนึงนะ
เขามีที่จอดจักรยานด้วยนะประเด็นน่ะ แต่เราไม่มี
นี่ คนจับเวลาของเรานะคะทุกคน ดูสนามดูสนาม ถ้าเราซ้อมที่แบบว่าเทศบาลเราเราจะไม่มีลูกระนาดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะคะทุกคน โอ้ยดูสิคู่แข่งอ่ะเขามีแบบว่าหมวกมงหมวกด้วยอ่ะ
สนามมันแปลกจากของเราไปเลย
ดูจริงจังอ่ะ ดูสิ ดูสิเปียเปอร์นะ มีเปียมีเปอร์ด้วยนะ เราต้องไปซื้อหูกระตรงกระต่ายมาบ้างแล้วล่ะ เออ อันนี้คุณแม่ส้มนะคะ เทรนนีลูก ลูกชายของเธอนะคะ
เขามีไอ้นี่นะเขี้ยวกุดอยู่บนหัวด้วยนะ รูปเขี้ยวกุด
ซึ่งตามจริงมันสามารถตกแต่งอะไรให้มันน่ารักได้เนาะ
มันอยู่ที่เรา
เออ อ๋อยตื่นเต้นนะไม่ว่าหรอ ช่วงเย็นก็จะเริ่มมีมาซ้อมกันบ้างแล้วนะคะ ดูสิ ดูสิคะ มีมาแล้วนะคะ ตรงนั้นนะเต็มไปหมดเลยอ่ะ เออ ก็ตอนนี้ยังไม่มีกลวยมาตั้งเนาะ ยังไม่มีแบบที่กั้นมาตั้ง เดี๋ยวก็น่าจะประมาณวันศุกร์พรุ่งนี้แหละ น่าจะมีมาตั้งแล้วล่ะนะฮะ เลิศ อืม แล้วนะคะ
โอเค
พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเอาจักรยานด้านหลังนะคะ ไปค่ะ
ไปกับคุย
ตอนนี้นักกีฬาของเราก็ลงสนามแล้วนะคะ เออ นี่ อ่า ไปเลย ครูอิมเราก็โคชชิ่งขั้นสุด เออ นี่ นี่ เห็นไหมมันจะมีลูกระนาดทุกคน เออ นะคะ ทีมจับเวลาก็พร้อมเหมือนกันนะคะ กองเชียร์ขอบกมือบกไม้หน่อยเร็ว ไปแล้วค่ะทุกคน เอาสิ ไปเลยลูก มาแล้ว ไวอยู่นะ เออ เอาสิ โค้งไปสิบล้อนิดนึงค่ะ
โค้งใหญ่ไก่อะแต่เราไม่รู้ว่าโค้งตรงไหนเดี๋ยวเขาทำไอ้นี่ก่อนแล้วเราจะ
ตอนนี้ยังไม่มีเขตกั้นนะคะ น้องอาจจะงงนิดนึง เอาไปเลยลูกไป ขาสวิง เลิศ
ไวมากเลยไวมาก
โอ้ยเชียร์กันใหญ่แล้วว่าดูสิ ฝนเริ่มมาแล้วนะทุกคน สวัสดีเช้าวันที่หกแสนหวานนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศดูนี่ อือหือ ขณะนี้เวลา เก้าโมงนะคะ คนแน่นมาก ดูด้านหลัง โอ้โหกับโอลิมปิกทุกคน ทุกคนจัดเต็มกันมากเลยอ่ะ ฐานทัพเราอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีที่นั่ง แต่ละทีมก็ค่อนข้างจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ อ๋อจะไม่คนเยอะอย่างเงี้ย เขาก็จะมีที่กั้นมาตั้งให้แบบนี้นะคะ นี่ เป็นที่กั้นแบบนี้นะทุกคน นักกีฬาก็แย่งสนามกันซ้อมขั้นสุด จะให้ดูบรรยากาศ ดูชุดดูชุด เออ คือฟอร์มูล่าวันชัดๆอ่ะ เลิศอยู่นะ ช่วงระหว่างเรานักกีฬาเตรียมตัวนะคะ นักกีฬาเรากำลังนวดอยู่นะคะ เออ วอร์มแล้วค่ะ ดูท่าวอร์มไม่ธรรมดานะ ทีมตัวเต็งอ่ะ เอาสิ นำโดยครูอิมค่ะ กำลังซ้อมหมวกกันขั้นสุดนะคะครูสองคนนั้น พร้อมแล้วค่ะ นักกีฬาของเรานะคะ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยคนเนี้ย ดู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  พร้อมแล้วค่ะ พร้อมชน พร้อมชน พร้อมชนแล้ว มาดิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูฟันจะกรีดให้คอแตกเลยลูก
ควายซ้อมคอรอเลยวันเนี้ย
ทีมเราลงสนามแล้วค่ะ ดูเป็นไงล่ะ ดู หมวกฟ้ากับหมวกสีสีนั่นน่ะ
ขาวขาว เขาฟรีแมสกันแล้วเนาะแต่ก็อยากใส่
เออ โอ้อะไรกันน่ะ
ไม่นะ
ทำไมเยอะตรงทำไมตรงนั้นกองกันเยอะจังเลยอะ
พักพักพักแต่มันใช่ที่พักเหรอวะ
ตอนนี้คือแบบ หาไหนได้หานะคะตอนนี้ เพราะว่าคนเยอะจริงๆ
ไปแล้ว
สตาร์ทไหนอะสตาร์ทนู่นไม่ใช่เหรอ
ตาตรงนู้นมันวนเข้านี่นี่นี่วนเข้านี่อุ้ยโทษโทษพี่ นั่นนะวนเข้านั่นละ
อุ้ยดูหมวกดูหมวก ไม้เก๋จังมีเปียด้วยอ่ะ ดูสิทุกคน
นู่น
แบวขั้นสุด มาใหญ่แล้ววะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนู่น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 
พรุ่งนี้การบ้านของเราก็คือนะคะ เราต้องหาที่อยู่นะคะ ที่เป็นฐานทัพของเรา เพราะว่า แกมันไม่มีที่อยู่เลยนะ
เออ
เราต้องหาที่อยู่นะเนี่ย
ตอนแรกคิดว่าเป็นกิฟแบบแข่งในโลก
สนามนะคะ ไป วู้ ไปแล้วทุกคน ไปแล้วรอบเนี้ย
กำแพงแน่นๆกำแพงแน่น
ไปแล้วไปแล้ว มองไม่เห็นแล้วจ้า วันนี้ก็วันแรก
อันนี้ก็วนเหมือนกันนี่วนหาที่จอดนะ
หาที่จอดรถ
ใช่มาจอดทีเดียวสะดวก
ดูรถสิ
ครับ
นี่คือวันแรกนะคะ
เอาเวลาที่วนเลย
อ่า ที่จอดรถเต็มขั้นสุด นี่
ไม่ต้องวนให้เสียค่าน้ำมันนะเพราะว่า
แต่ละจังหวัดนะครับ แต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เราจะมีโต๊ะสำหรับนักกีฬานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามได้นั่งนะครับ และสำหรับท่านที่สามารถเอ่อไม่มีที่นั่งพอนะครับบางจังหวัดเนี่ยกองเชียร์มากันแน่นมาก ขอเชิญนั่งได้นะครับ บริเวณที่นั่งที่เราจัดเตรียมไว้ในเต็นท์โดมขาวนะครับ ที่นั่งเก้าอี้ขาวนะครับ สามารถนั่งได้เลยในเต็นท์โดมขาวนะครับ นอกเหนือจากนั่งตามแต่ละจังหวัดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่านั่งกันไม่พอเพราะวันนี้กองเชียร์เยอะมากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามากันแบบครบเลยนะครับ คุณครูก็มานะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถนั่งเพิ่มเติมได้นะครับ บริเวณเต็นท์โดมสีขาวนะครับและสักครู่พบกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
เมืองสมุทรปราการ เมืองก้าวหน้า เมืองที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์
หนึ่งสองสามเย้
บ๊ายบาย
กับทีมอุ้มห้วยแน่น กับทีม
นะระวังนะระวังนะอย่าโดนโยลังยืดมา
ดันไปยังดันไปยัง กับทีมดันยัง
หกเจ็ดสามกับห้าเจ็ดสามนะทุกคน
พยายามไปได้ไปออกไปก่อนออกตัวดิ
กับทีมอุ้มห้วยดีนะลูก
ออกตัวไปแจ้งเตือนไปก่อน
อุ้มห้วยดีนะ
เด็กข้างหน้าอย่ามองกลาง
กับทิมทิม
ระวังระวัง
กับทิมเลนะเลนนเลนนกับทิม
ระวังกว้าง
กับทิมเลนน
เด็กข้างหน้า ไป
ไปทิมไปเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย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  มาแล้วมาแล้ว
อ่ะป้าแล้ว
เอาฟ้าเร็วเร็วเร็วฟ้าเร็วเร็วเร็ว